นี่ขนาดอากงไม่ลงรายละเอียดนะ เรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่คืนนี้พยายามพูดแบบกว้างๆ อยากให้พวกลื้อนี่ หลายปีแล้ว อาจจะฟังแต่เสียงเก่าๆ โน้นอยู่ จนกระทั่งว่าพวกลื้อท่องได้เป็นเพลงกันแล้ว ถึงเอาของใหม่สักทีว่า กลับตัวกลับใจกันเสียใหม่สักที มาเป็นร่างทรงที่ดี เพราะลื้อกำลังหลงตัวเอง นั่งหลับตาคิดดูให้ดี เห็นไหม ของหวาเก่งพันนั้น ของหวาเก่งพันนี้ ของลื้อองค์เล็กของหวา องค์ใหญ่ของหวาทำได้ เรื่องนั้นของลื้อ เรื่องนั้นทำไม่ได้ นั่นเริ่มหลงแล้วว่า เริ่มงมงายแล้ว นี่ที่ศาลเจ้าว่า หวาทำได้หมดแล้วพันนั้น โอ้ย น่าสงสาร มนุษย์เอ้ย นะ น่าสงสารเหลือเกิน เทศน์นี่มาตั้งจวง กลับกลายเป็นว่า เหมือนนี่พาร่างไปตกนรก แต่ลื้อไปแต่ลื้อ หวาไม่ไปนะ ไอ้ลื้อบ้ากันแต่ลื้อ ศักดิ์สิทธิ์เหมือนพูดบอกพันนั้นนะ บอกพวกลื้อว่า อาจารย์เขาไม่ไป แต่ลื้อนะกำลังไปนรกแล้วร่าง ไม่ใช่ได้บุญบารมีอะไรที่ประทับทรงทุกวัน เพราะลื้อประทับทรงแบบงมงายนะ หลอกตัวเอง ไม่ซื่อตรง ไม่มีธรรมประจำใจ จำเอาไว้เลย ธรรมประจำจิตประจำใจประจำกายของร่างทรง ศีลนะ สติ สมาธิ ปัญญา พรหมวิหารสี่ ปฏิบัติกันไว้ให้แน่นและปฏิบัติกันไว้ดี ฝึกฝนตัวเองเป็นคนดี ให้รู้จักผิดถูกดีชั่ว บาปบุญคุณโทษ รู้จักสิ่งควรสิ่งไม่ควรในการเป็นร่าง ให้มันเกิดบุญบารมีนะ เกิดในส่วนที่ดีของตัวลื้อ ประทับทรงแบบไหนที่เรียกว่าไม่ดี ที่จริงอากงไม่อธิบายก็รู้ตัวกันดี พวกลื้อรู้แก่ใจดี ว่าลื้อประทับทรงในส่วนไหนผิดหรือถูก แต่จริงๆ แล้ว เพราะอากงจะใช้คำว่าธรรมชาติ ธรรมชาติอยู่ตลอดเวลาเลยด้วย นี่ขนาดอากงไม่ลงรายละเอียดนะ เรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่คืนนี้พยายามพูดแบบกว้างๆ อยากให้พวกลื้อนี่ หลายปีแล้ว อาจจะฟังแต่เสียงเก่าๆ โน้นอยู่ จนกระทั่งว่าพวกลื้อท่องได้เป็นเพลงกันแล้ว ถึงเอาของใหม่สักทีว่า กลับตัวกลับใจกันเสียใหม่สักที มาเป็นร่างทรงที่ดี เพราะลื้อกำลังหลงตัวเอง นั่งหลับตาคิดดูให้ดี เห็นไหม ของหวาเก่งพันนั้น ของหวาเก่งพันนี้ ของลื้อองค์เล็ก ของหวาองค์ใหญ่ ของหวาทำได้เรื่องนั้น ของลื้อเรื่องนั้นทำไม่ได้ นั่นเริ่มหลงแล้วว่า เริ่มงมงายแล้ว นี่ที่ศาลเจ้าว่า หวาทำได้หมดแล้วพันนั้น โอ้ย น่าสงสาร มนุษย์เอ้ย นะ น่าสงสารเหลือเกิน เทพนี่มาตั้งใจว่ามาสร้างบุญบารมี กลับกลายเป็นว่าเหมือนนี่พาร่างไปตกนรก แต่ลื้อไปแต่ลื้อ หวาไม่ไปนะ ไอ้ลื้อบ้ากันแต่ลื้อ ศักดิ์สิทธิ์เหมือนพูดบอกพันนั้นนะ บอกพวกลื้อว่า อาจารย์เขาไม่ไป แต่ลื้อนั้นกำลังไปนรกแล้วร่าง ไม่ใช่ได้บุญบารมีอะไรที่ประทับทรงทุกวัน เพราะลื้อประทับทรงแบบงมงายนะ หลอกตัวเอง ไม่ซื่อตรง ไม่มีธรรมประจำใจ จำเอาไว้เลย ธรรมประจำจิตประจำใจประจำกายของร่างทรง ศีลนะ สติ สมาธิ ปัญญา พรหมวิหารสี่ ปฏิบัติกันไว้ให้แน่นและปฏิบัติกันไว้ให้ดี ฝึกฝนตัวเองเป็นคนดี ให้รู้จักผิดถูกดีชั่วบาปบุญคุณโทษ รู้จักสิ่งควรสิ่งไม่ควรในการเป็นร่าง เอาเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน
กันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขตเต สมันตา สัตโยชนะสตสหัสสานิ พุทธชาละปริเขตเต รักขันตุ สุรักขันตุ อิมัสมิง มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขตเต สมันตา Satayojanasatasahassāni dhammajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu.